สวัสดีครับพบกับผมช่างเอกนะครับ วันนี้จะมา test ดอกกัด End Mill นะครับ ดอกกัด end mill สองคมขนาดหกมิลลิเมตรนะครับ เราต้องการที่จะ เจาะกัดรูนะครับ กัดเบ้า กัดรูนะครับ กัดรูตรงนี้ลึก สิบสาม มิลนะครับ แล้วก็กัดบ่าด้านตรงนี้ลึกอีก สอง มิลนะครับ วัสดุเป็นสแตนเลส สามศูนย์สี่ นะครับ ใช้ดอก end mill คาร์บายสองคมนะครับ เคลือบไทเทเนียมนะครับ เราจะสามารถ นะครับ กัดรูนะครับ กัดวนนะครับ เทคนิคของเราคือกัดวนลงไปก้นก้นรูนะครับ แล้วก็กัดบ่า ตรงนี้นะครับ ดูที่ว่า ทูลหนึ่งดอกตรงนี้จะกัด ชิ้นงานอย่างนี้ได้ทั้งหมดสักกี่ตัวนะเดี๋ยวเรามา ชมกันนะครับ จากที่เราได้กัด นะครับ ด้วยดอกกัดคาร์บายสองคมอันนี้นะครับ กัดสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับ กัดเป็นรูปอย่างนี้นะครับ ก็กัด รูลึก สิบสาม มิล แล้วก็กัดบ่าลึกอีก สอง มิล นะครับ ก็เป็นการกัดสแตนเลสสามศูนย์สี่เนี่ยเราได้กัดไปได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ชิ้น นะครับ โดยที่คมตัด เอ่อ เริ่มสึกหรอนะครับไปนะครับ ก็เป็นการกัดอย่างที่เห็นอยู่ในวิดีโอที่ผ่านมาเมื่อ ครู่นะครับ และนี่ก็เป็นจำนวนชิ้นงานที่ทำได้นะครับจำนวนร้อยกว่าชิ้นนะครับ ที่ได้ ทำการ กัด รูกัดเบ้ากัดบานะครับ และนี่ก็เป็นการทดสอบการสวม เบ้านะครับ ว่า สวมเบ้ากับจิกนะครับว่ากัดไปแล้วเนี่ยก็จำนวนร้อยกว่าชิ้นไปแล้วเนี่ยก็ยัง สามารถเข้าจิกได้ นะครับ ซึ่งช่างถือว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะครับสำหรับดอกกัดราคาร้อยกว่าบาทนะครับ กับการกัดได้จำนวนเท่านี้นะครับ ก็มาเทสให้ดูนะครับว่า กัดงานแล้วคุ้มค่ามากเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็ถ้าแฟนเพจสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ มีพอที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ชาว machining ทุกท่านนะครับ